ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะ วิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ ซีเกมส์ 2023 ใกล้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ แต่หลังๆรู้สึกว่ามนต์ขลังเริ่มหาย เพราะแทนที่อาเซียนเนี่ยจะร่วมมือกัน แต่กลับแทงกันไปแล้วก็แทงกันมา จนคนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าสรุปมันคือซีโกงหรือซีเกม ในฐานะที่วิวเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็เคยลงแข่งขันซีเกมส์มาแล้ว วิวเข้าใจว่าต้องมีบ้างแหละ การที่อยากจะได้เปรียบของเจ้าภาพ แต่ถ้าเกิดมากเกินไป สุดท้ายจะไม่มีใครดูนะคะ และจะเล่าให้ฟังว่าปัญหาที่เราต้องเจอกันกับดักเจ้าภาพที่มีอะไรบ้าง วันนี้วิวจัดไปค่ะ ซีเกมส์ไม่ใช่กีฬาทะเลนะจ๊ะ นั่นก็คือ Southeast Asian Games เท่ากับการแข่งขันของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลักๆเนี่ยมีไทย พม่า ลาว เวียดนาม สิงคโปร์ รวมทั้งหมด 11 ชาติ ทุก 2 ปีแข่งกันทีค่ะ ไทยเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพมามากที่สุด 6 ครั้ง นั่นก็คือปี 1959 1967 1975 1985 1995 และ 2007 เท่ามาเลเซีย อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เนี่ย 4 ครั้ง พม่าเนี่ย 3 ครั้ง เวียดนาม 2 ครั้ง บรูไนและลาวคนละ 1 ทีค่ะ และเหรียญรางวัลตลอดการแข่งขันซีเกมส์อันดับหนึ่งนั่นก็คือ ไทยแลนด์ รวมทั้งหมด 6,472 เหรียญ ที่ 2 อินโดค่ะ และปีนี้ซีเกมส์ 2023 จะเป็นปีแรกที่กัมพูชาได้เป็นเจ้าภาพค่ะ พี่เขาเนี่ยโอ้โห บรรจุกีฬาพื้นบ้านมาเต็มคาราเบล นักกีฬาไทยจ๋าต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ เพราะแทบทุกครั้งต้องลุ้นกันวันต่อวัน ทั้งเรื่องประสานงาน หมู่บ้านนักกีฬา สนามการแข่งขัน ว่าจะโดนวางยาหรือเปล่า วิวเนี่ยเคยไปแข่งขันซีเกมส์ปี 2011 ที่อินโดนีเซียเนี่ย สนามแข่งและที่พักบอกเลยว่าห่างไกลกันมากๆ ต้องใช้เวลาเดินทางเกือบ 2 ชั่วโมง เจ้าภาพเนี่ยส่งคนรถเนี่ยมารับเรา แต่ขับรถวนไปเวียนมาให้เราเนี่ยถึงสนามช้าลง เพื่อจะได้มีเวลาซ้อมได้น้อยลงค่ะ อาหารที่เจ้าภาพเนี่ยเตรียมให้ทำให้นักกีฬาหลายคนต้องท้องเสีย ทีมชาติเนี่ยควรสนับสนุนครัวของเราเอง และควรเน้นอาหารที่ดูแลสะอาด เน้นแป้ง เน้นข้าว เน้นขนมปัง ที่มีวันหมดอายุอย่างชัดเจน แต่ถ้ายังแข่งกันแบบนี้อีก บอกเลยว่าอนาคตอาจจะไร้คนดูนะจ๊ะ แล้วก็เรื่องของการเลือกตั้งใกล้เข้ามาแล้ว ผู้นำใหม่ วิวขอเป็นตัวแทนนักกีฬาไทยฝาก 4 เรื่องค่ะ 1. เบี้ยเลี้ยงนักกีฬาที่น้อยมากๆจนรับไม่ได้ 2. การเดินทางควรเป็น business class 3. นักกีฬาหลายชาติเนี่ยนอนโรงแรมกันอย่างดี แต่นักกีฬาของเราเนี่ยนอนห้องพักทรงยังแบดแซดยังบอย 4. ชุดกีฬาทีมชาติหลายคนบอกแล้วว่าใส่แล้วไม่ค่อยมั่นใจ เพราะดีไซน์ไม่ค่อยทันสมัยอ่ะเรื่องนี้วิวพร้อมช่วยเรื่องของแฟชั่นติดต่อมาได้ค่ะ เพราะวิวเนี่ยวาดกระเป๋าลุยวิตงหรือชาแนลที่มีค่ายังถูกส่งมาให้เราเนี่ยทำให้พิเศษยิ่งกว่าเดิม ปีที่แล้วบริษัทวีโก้ของเราเคยวาดรองเท้าคู่พิเศษคู่เดียวในโลก ล่าสุด 1 ปีต่อมานี่คือคอลเลกชันล่าสุดของแบรนด์กีฬาอันดับหนึ่งของโลก หนังสือเนื้อหาดีไม่พอปกต้องสวย กีฬาอย่างเดียวไม่พอต้องดูดีด้วยวิวล้านวิวยินดีช่วย แบรนด์ไทยไหนสนใจเลสจัดไป week หน้ามาเจอกัน 5:45 และพรุ่งนี้มาเจอกันที่ YouTube ช่องแชมป์จัดไปนะคะ